EP ที่ ยี่สิบ นี้เราจะคุยกันในเรื่องของจุดอิ่มตัว หรือที่เรียกว่าสภาวะอิ่มตัวครับทุกท่าน สภาวะอิ่มตัวนะครับจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะฮะที่ลงลึกกว่าในเรื่องของการหาสัญญาณกลับตัวตามหลักของ Fundamental ที่เราคุยกันไปใน EP ที่ สิบเก้า ถามว่ามันมันคือยังไงเหรอคุณครับ มันคือสภาวะที่สะท้อนให้เห็นว่าผมลงต่อไม่ได้แล้วคุณครับ ผมจะกลับขึ้นไปด้านบน ผมก็ไปต่อไม่ไหวเช่นเดียวกัน อ่ะแล้วมันแล้วมันจะต้องดูยังไงล่ะคุณครับ ผมถามนักทุนตอนนี้ก่อน ทุกท่านครับ เห็น ทองคำระยะสั้นนี้เป็นเทรนอะไรครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ทุกคนลองพิมพ์ตอบผมนะ ว่าทองคำระยะสั้นนี้เป็นเทรนขาอะไรครับ ทุกคนก็น่าจะตอบได้อยู่แล้วว่าอ๋อมันก็เป็นเทรนขา sell สิคุณครับเนี่ยมันลงมาระยะสั้นๆนี้ ถูกต้องครับ แล้วราคาทองเนี่ยเวลาที่ลงปุ๊บ นักทุนจับสังเกตเลยนะ ก่อนจะเกิดสภาวะอิ่มตัว หรือว่าการกลับตัวจริงๆ เขามักจะเริ่มทำการปรับฐานครับ โอ้แบบนี้หรือเปล่าคุณเดชที่เริ่มทำการปรับฐานคำว่าปรับฐานก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบราคาชุดเดิม ถูกต้องครับ แบบนี้เรียกว่า เริ่มทำการปรับฐานอ๋อแสดงว่ามันจะกลับตัวแล้วยังไม่ใช่ การปรับฐานนั้นเป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณว่าอุ้ยคุณโอกาสที่มันจะเกิดเป็นสภาวะอิ่มตัวเนี่ยมันเริ่มมีความเป็นไปได้นะ แต่ตัวที่จะชี้วัดจริงๆว่ากราฟนั้น เข้าสู่สภาวะอิ่มตัวแล้วและก็พร้อมที่จะกลับตัวและผมใช้เทคนิคตรงนี้ในการเทรดมาโดยตลอดเลยนะครับเวลาที่จะต้องเทรดสวนอะไรก็ตามแต่ ผมจะรอจนกว่ามีอีเวนต์ใหญ่ๆเข้ามาก่อน คำว่าอีเวนต์ใหญ่ๆโชคดีมากเลยครับที่ว่าในตอนทุ่มครึ่งของวันนี้เราจะเจอกับการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ซึ่งมันเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่มีความรุนแรงมากที่สุดครับในรอบเดือนเลยเพราะว่ามันสามารถกระทบกับแนวโน้มการปรับขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐได้ดังนั้น ตัวเลขเงินเฟ้อคืนนี้เราเลยถือว่าเป็นอีเวนต์ที่มีความแรงมาก แรงชนิดที่ว่าถ้าเป็นลบกับราคาทองนะ ทองคำจะต้องทำ low ใหม่ตามโครงสร้างเทรนระยะสั้นของเขาด้วย และถ้าเกิดว่าราคาทองคำจะปรับตัวสูงขึ้นจริง ทองคำ ก็จะต้องขึ้นจนทลายโครงสร้างเทรนขา sell ด้วย ดังนั้นคืนนี้เนี่ยเราขอหยิบยกปัญหาให้กับพี่ๆฝั่งของขา buy ก่อนแล้วกัน สถานการณ์หรือว่ากรณีจำลองคือขออนุญาตลบตัวเลขทั้งหมดนะครับกรณีจำลองคือผมติด buy อยู่ด้านบนนี้เลยคุณครับผมแย่มากเลยครับเนี่ย สองพันหกร้อยหกสิบห้า ผมจะทำยังไงดีตอนแรกเนี่ยก็ออกไม้แก้ไปแล้วนะครับคิดว่าราคาทองน่าจะหยุดอยู่ที่แนวรับตรงนี้ก็เลยเผลอไป buy เพิ่ม สองพันหกร้อยสามสิบสาม ด้วย lot size ที่ใหญ่กว่าเดิมอีกครับ และยังไงต่อฮะทองไม่หยุดครับพอหลุดจากแนวรับสำคัญได้ทองไหลลงต่ออีกชุดหนึ่งกลับกลายเป็นว่าตอนนี้พี่นักทุนท่านนั้นก็เลยกำลังกังวลใจแล้วก็ลังเลว่าเอ๊ะแล้วผมจะออกไม้บายเพิ่มดีหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมันดูเหมือนมันปรับฐานนะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดีดตัวกลับตรงนี้เลยก็ได้ ใครตอบได้ครับ ไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากราฟจะต้องมีการกลับตัวตรงนี้จริงแล้วถูกต้องไหมครับนักทุน สิ่งที่เราทำได้ก็คือ แนวโน้มการใช้ indicator การใช้เทคนิคหรือว่ากลยุทธ์บางคนเนี่ย มันก็จะบอกกับเราได้เพียงแค่แนวโน้มเท่านั้นแหละครับไม่มีใครกล้าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเด้งแน่ตรงนี้ สองพันหกร้อยสี่ อาจจะพูดว่าเด้งแน่ด้วยความมั่นใจแต่ที่นักทุนนะครับเคยสัมผัสมาได้นักทุนรู้ใช่ไหมว่าในตลาดของเราเนี่ยอะไรมันก็มีความไม่แน่นอนไม่สามารถที่จะการันตีได้จริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเราไม่ชัวร์จุดตรงนี้ก็ยังไม่ต้องออกไม้แก้ก็ได้ครับจนกว่าจะเกิดสภาวะอิ่มตัวคำว่าสภาวะอิ่มตัวคือผมจะดูก่อนคืนนี้ ถ้าสมมติว่าทองคำเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ว่าน่าจะปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากตัวเลขมันออกมาไม่ดีการดีดตัวขึ้นถ้าดีดสูงเกินกว่า สองพันหกร้อยสามสิบสอง เอามาจากไหนคุณตัวเลขตรงนี้มาจากครึ่งทางของจุดสูงสุดนะครับลงมาจนถึงจุดต่ำสุดตรงนี้เราจะเห็นว่าบริเวณโซนดังกล่าวแถวนี้เป็นโซนฟิโบที่มีความสำคัญอย่างมากเป็นฟิโบแบบพื้นฐานบ้านๆเลยนั่นจุดครับดังนั้นการที่ราคาทองคำสามารถดีดตัวขึ้นมาจนทะลุโซนน้ำเงินตรงนี้ไปได้ เขาจะพร้อมที่จะกลับตัวหน้าบายนั่นก็ถือว่าจบ ไม่ต้องรอลุ้นในเรื่องของสภาวะอิ่มตัวเพราะว่าโครงสร้างเทรนขา sell มันโดนทำลายแล้วขา buy ก็ไม่ต้องออกไม้แก้ครับเพราะว่ามันจะกลับไปเป็นหน้า buy แล้วนี่คือกรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองถ้าตัวเลขออกมาเขียวล่ะคุณครับทุกคนครับตัวเลขออกมาเขียว แปลว่ามันจะเป็นอะไรครับมันจะมีโอกาสเป็นลบกับราคาทองคำได้โดยตามธรรมดาหลักแล้วถ้าจะเป็นลบกับราคาทองคำจริงตอนนี้ราคาทองเนี่ยเขาจ่อโลแล้วนะฮะ ทองควรจะต้องทุบลงไปทำโลใหม่แล้วก็มีแรงนะครับเทขายตามเทคนิคเสริมทับเข้ามาอีกมันจะลงได้เร็วและแรงมากนั่นคือพื้นฐานที่มันควรจะเป็นจริงครับ แต่สภาวะอิ่มตัวจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าตัวเลขเขียวแล้วนะทองคำควรจะมาอยู่นี่ได้แล้วนะคุณนะแต่ผลปรากฏเกิดอะไรขึ้น พอถึงการประกาศตัวเลขจริงๆตัวของเงินเฟ้อประกาศออกมาเขียวทองคำกลับไม่ทำโลฮะ ลงมานิดหนึ่งนั่นจุดครับแล้วก็เด้งๆอยู่แถวแนวรับแถวนี้ แบบนี้มันจะเป็นการแสดงอาการเลยว่าทองลงต่อไม่ได้ หรือสิ่งที่เรียกว่าสภาวะอิ่มตัวนั่นนะครับ เหมือนกับฟองน้ำครับนั่นจุดครับที่ หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับฟองน้ำนะมันซึมซับน้ำได้ดีแต่เมื่อซึมซับไปถึงณจุดๆหนึ่งแล้วฟองน้ำก็จะไม่สามารถรับน้ำเพิ่มได้มันก็จะอิ่มตัวครับ อิ่มตัวแล้วเราต้องทำยังไงให้กับฟองน้ำถ้าจะเอากลับมาใช้ได้ก็ต้องบีบไล่น้ำออกจากฟองน้ำนั้นทองคำก็เช่นเดียวกันถ้าลงกลับมาไม่ได้จะด้วยสาเหตุที่ว่ากำลังไม่พอหรือจะอะไรก็ตามแต่เขาจะเกิดการคลายตัวเขามันจะดีดตัวกลับขึ้นมา คราวนี้ก็จะเป็นโอกาสให้กับพี่ๆฝั่งของขา buy คือคุณกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่าตัวเลขมันเป็นลบกับราคาทองเนี่ยแล้วทองไม่ลงต่อนี่คือเรา buy สวนได้เลยใช่ไหม ถูกต้องครับ แต่แน่นอนครับว่าการลงทุนต้องมีความเสี่ยง ผมเคยเป็นแบบนี้เลยนะเห็นตัวเลขออกมาแล้วนะครับเขียวแล้วนะอ้าวแทนที่ทองจะลงทองลงต่อไม่ได้แบบนี้เขาเรียกว่าสภาวะอิ่มตัวนี้ผมกด buy สวนเลยครับ นั่นจุดครับในตลาดทองเนี่ยเป็นอะไรที่เอาใจยากบางครั้งมันมีสิ่งที่เรียกว่า after shock คือ ตัวเลขเศรษฐกิจประกาศไปแล้วประมาณตอนทุ่มครึ่งแต่กราฟถัดไปจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงค่อยไปทุบครับ วันนั้นผมก็เลยโดนเลยอ้าวแล้วแบบนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะคุณครับ ผมก็เลยแนะนำว่าด้วยความชัวร์หรือว่าความแน่ใจเราควรจะรอจนจบชั่วโมงนั้นๆก่อนเช่นตัวเลขประกาศตอนทุ่มครึ่งนะซึ่งเป็นลบกับราคาทองเลยทองคำไม่ลงต่อเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจรอจบสักสองทุ่มนะครับและเดี๋ยวดูว่าถ้าเขาไม่ลงต่อจริงๆอ่ะเข้าสองทุ่มครึ่งตลาดอเมริกามาก็ค่อยทำการบายสวนนะครับ เพราะเราถือว่าตัวเลขมันเป็นลบกับราคาทองมากแต่ไม่สามารถพาทองลงต่อได้ราคามีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในการย้อนกลับสูงมากหรือสิ่งที่เรียกว่าสภาวะอิ่มตัวครับนักทุน เออคุณแต่ว่าถ้าสมมติว่า ตัวเลขมันไปก่อนล่ะจะให้ผมรอจนจบชั่วโมงเนี่ยอ่ะผมเข้าใจคุณนะว่ารอจบชั่วโมงเนี่ยเรารอเพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่ากราฟมันไปก่อนแล้วเราทำจะทำยังไงดีในเมื่อผมมีไม้บายติดอยู่ด้านบนเนี่ยยังไม่ได้ออกไม้แก้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการรักษาโอกาส ถ้าเป็นผมนะครับ ผมอาจจะออกไม้แก้เพิ่มสักไม้หนึ่งแต่จะไม่ใช่ lot size ที่ใหญ่โตเพราะจะต้องทำการเฉลี่ยเพื่อราคาทองคำเล่นตลกกับเราเราจะได้ทำการ buy ตรงนี้สักไม้หนึ่งนะครับเพื่อเป็นการรักษาโอกาสไปแล้วแล้วก็มารอเติมด้านล่างอีกสักไม้หนึ่งก็ได้ แค่นี้แหละครับนักลงทุนครับ ที่ผมอยากจะบอก เรื่องราวของสภาวะอิ่มตัว เออคุณเลิศเสริมอีกนิดนึงได้ไหมฮะถ้าสมมติว่ามันอาจเอ่อมันมันอาจจะไม่ทำให้ทองลงต่อแรงในตอนนั้นมันอาจจะทำให้ทองย้อนกลับขึ้นไปแต่ทองก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นไฮได้เนี่ยมันจะหมายความว่าอะไรอะครับ มันก็หมายความว่าสภาวะอิ่มตัว ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทองคำ เมื่อไม่สามารถทำลายโครงสร้างเทรนขา sell ที่ขยับปรับตัวลงมาได้ หลังจากนั้นเขาก็จะกลับไปเคลื่อนไหวตามเทคนิคครับนักทุน เคลื่อนไหวตามเทคนิคคืออะไรครับเขาเป็นเทรนหน้าอะไรเทรนหน้า sell ครับระยะสั้นๆถูกครับมันก็จะไหลตัวแล้วลงต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคำว่าสภาวะอิ่มตัวเนี่ยไม่ใช่สัญญาณการกลับตัวเต็มรูปแบบของเทรนด์นั้นๆนะครับแต่มันเป็นสภาวะที่คนที่ต้องการแก้ไม้หรือว่าเทรดสวนเขาจะใช้กัน แค่นั้นเองครับระยะสั้นๆจบภายในคืนนั้นเลย ทุกท่านพอจะเข้าใจไหมครับ ถ้านักลงทุนเข้าใจตรงกันนะผมรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่มีคำถามพิมพ์คำถามได้เลยพี่เอิร์ธถามว่าไหลมาขนาดนี้ยังไม่อิ่มตัวเหรอครับให้มองกลับกัน กับฝั่งของขา sell คุณขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยคุณยังไม่อิ่มตัวอีกแล้วครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น คำว่า ขึ้นเยอะแล้วกับลงเยอะแล้วเนี่ย มันมันมันเขาเรียกว่ายังไงครับมันประเมินตัวเลขที่แท้จริงไม่ได้เพราะอะไรคำว่าขึ้นสูงเกินไปลงต่ำเกินไปมันเกิดจากใครรู้ไหมครับมันเกิดจากความรู้สึกของตัวเราเองนั่นแหละครับ อย่างตอนนี้บางคนนะครับติดดอยอยู่ตรงนั้นเลยแล้วทองก็ลากลงมา ห้าพัน หกพัน จุดแล้วบางคนก็เลยบอกว่ามันเยอะมาก มุมมองของบางคนถ้าเป็นคนเทรดสั้นรายวันเขาจะมีมุมมองที่ค่อนข้างเล็กค่อนข้างแคบดังนั้นการลงของทองคำ สี่พัน ห้าพัน จุดจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กับเขามาก แต่ในตลาดแห่งนี้ครับถูกขับเคลื่อนด้วยนักลงทุนรายใหญ่ เวลาที่นักลงทุนรายใหญ่เทรดกันนั้นเขาจะไม่ได้มองภาพเล็กแบบเราครับดังนั้นการลงแค่ระยะประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน จุดเนี่ยผมใช้คำว่าแค่เลยนะ มันเลยไม่ได้กระทบอะไรกับความรู้สึกของเขาเลยครับเพราะมันถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากคำว่าน้อยนี่มันดูยังไงคุณครับเอาเราลองเทียบกับเทรนด์ใหญ่ ทุกคนครับเวลาที่เรามาดู time frame day one เราจะสังเกตได้ว่าจากบริเวณ low ต่ำสุดนี้นะฮะย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสอง ลากขึ้นไปจนถึง high ด้านบนพี่ๆว่ากี่จุดครับแสนจุด เป็นหลักแสนจุดเลยนะฮะจาก low ตรงนี้นะนักทุนดูนะเห็นไหมครับ ชึบ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสองจุดถ้าตีเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆแล้วทองย่อมาเท่าไหร่แล้วครับย่อจากยะด้านบนนะฮะไหลลงมาตรงนี้ แปดพัน จุดครับ เพราะฉะนั้น เทรนการขึ้นแสนจุด กับการย่อเพียงแค่ แปดพัน จุด ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ที่เขาจะลงหรือว่าปรับฐานใหญ่ได้เนี่ย มันยังสามารถเกิดขึ้นได้อีกนะครับนักลงทุนครับถ้าเขาจะลงจริงๆนะ แต่มันก็จะไม่ใช่นะครับการลงจนถึงขั้นไปเป็นหน้าเซลล์หลายหมื่นจุดในเร็วๆนี้หรอกครับเพราะอะไรครับ เพราะเราถือว่าเราเพิ่งจะเข้าสู่ช่วงวัฏจักรเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงยังไงสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยการลงใดๆก็ตามแต่ในช่วงนี้มันคือการลงปรับฐานหน้า buy เพื่อที่จะขยับปรับตัวขึ้นไปทำ high ต่อครับทุกท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมครับไม่ใช่ว่านี่คุณส่งสัญญาณมาแล้วนะครับเริ่มที่จะลงแล้วหลังจากนั้นมันจะไหลลงมาต่อครับ สองหมื่น จุด สามหมื่น จุดผมเองไม่คิดแบบนั้นนะต้องต้องบอกกับนักลงทุนตรงไปตรงมาเลยดังนั้นขา buy ถ้า money management ดีๆก็เลยมองว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่าวิตกกังวลใจขนาดนั้นนะครับแค่ต้องผ่านพ้นพายุเฮอริเคนมิลตันไปให้ได้นี่ขออนุญาตหยิบยกชื่อมาพูดสักหน่อยกำลังแรงเลยที่อเมริกา ดังนั้น พี่เอิร์ธบอกว่ากูครับคาดว่าเขาจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งครับเอาตามที่สำนักข่าวแจ้งเลยนะครับสองครั้งในปีนี้คือการประชุมเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมครับพี่เอิร์ธแต่คาดการเบื้องต้นเนี่ยการลดดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมันไม่เพียงพอจริงๆครับกับ การที่จะทำให้ราคาทองคำดีดแรง เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้เห็นก่อนว่าความคาดหวังการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า มันกลับมาที่ ศูนย์จุดห้า อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะกลับมาที่ ศูนย์จุดห้า นี่เราจะรู้ได้ไงคุณครับ มีแค่ตัวเลขสองอย่างที่จะช่วยได้ คือตัวเลขตลาดแรงงาน Non-Farm Payroll นั่นแหละครับ ที่ประกาศไปเมื่อวันศุกร์ต้นต้นเดือน แต่ตัวเลขดังกล่าวนั้นกลับทำให้ความคาดหวังการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมลายหายไป ดังนั้นคืนนี้เราเหลือแค่ โอกาสสุดท้ายและสำหรับขาบายที่จะทำให้ทองคำดีแรงอีกครั้งหนึ่ง คือตัวเลข ซี พี ไอ ต้องออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์เท่านั้น คือมีการปรับตัวลดลงครับ โดยเฉพาะตัว Core ซี พี ไอ ถ้ายิ่งปรับตัวลงเยอะเมื่อไหร่จะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วเฟดดูตัวไหนอะคุณครับ เฟดดูตัวนี้ เฟดดูตัว ซี พี ไอ ทั่วไปในรูปแบบของรายปี ที่เขาพูดกันครับ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นอย่างนี้มันคือตัวนี้ ปัจจุบันนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะออกมาที่ สองจุดสาม ให้ได้ใกล้เคียงกับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ไม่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  เอ่อ ตัวเลขนักทุนครับ อันนี้โอ้โห พอ พอเจอคำถามแบบนี้นี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ นักทุนนะ ตัวเลขเงินเฟ้อ ลดลงน้อยๆ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะยังเป็นผลดีต่อทองได้ เอ้า ไม่ใช่ว่าลดเยอะจะดีเหรอคุณครับ เฟดจะได้แบบว่าลดดอกเบี้ยเยอะๆ เอ คือนักทุนต้องเข้าใจนะ เป้าหมายของเฟดคืออะไรครับ เขาตั้งธงเอาไว้ที่อยากจะให้เงินเฟ้อมาอยู่ในระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ แล้วการที่จะทำให้เงินเฟ้อนั้นนะครับ มีการชะลอตัวลงมาเนี่ย เขาก็จะต้องทำด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย เมื่อขึ้นถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ เขาเริ่มเห็นว่า โอ้ เงินเฟ้อมันเริ่มชะลอแล้วนะ จาก สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันเหลืออยู่ที่ประมาณ สอง กว่าแล้วนะครับ อ่ะ ถ้างั้นผมก็ เริ่มผ่อนคันเร่งได้แล้วล่ะ ก็คงจะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ก็เลยกลับกลายมาเป็นเริ่มลดดอกเบี้ยครับ ลดดอกเบี้ยเพื่ออะไร เพื่อชะลอนะครับในจุดครับ เพื่อชะลอแล้วก็ติดตามดูทิศทางของตัวเงินเฟ้อก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะกลับไปขึ้นอีกไหม ถ้ามันกลับไปขึ้นอีก โอเคครับ ผมก็อาจจะลดดอกเบี้ยน้อยลงหน่อยนะ แต่ในทางกลับกันล่ะ ถ้าดอกเบี้ยมันลดลงเร็วมากเกินไป เฟด จะยังจะต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มอีกเหรอครับ ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันถึงเป้าหมายแล้วนี่แหละคือคำถามเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อดันร่วงลงไปเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ต่ำกว่า เฟดอาจจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ได้ครับว่าอ่ะตอนนี้นะครับเงินเฟ้อก็ถึงจุดที่เรามองกันเอาไว้แล้ว การลดดอกเบี้ยแบบรุนแรงเนี่ยมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นครับ ซึ่งมันก็จะย้อนกลับมากลายมาเป็นผลลบต่อราคาทองอีกนะฮะ เฮ้ยคุณแต่เขาจะไม่ลดเลยอย่างนั้นแหละดอกเบี้ยตอนนี้มันยังสูงอยู่เลย คือลดครับลดครับนักทุนครับ ผมคิดว่าเรทณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะยังเป็นอะไรที่สูงไปอยู่ คงจะไม่ใช่เรทใน normal เพราะถ้าเราดูจากตัวของแผ่นรายงานการประชุมของเฟดนะครับ ใน longer run หรือว่าในระยะยาวเนี่ย จะไม่ได้มีการระบุนะครับว่าเฟดจะต้องคงดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปเรื่อยๆ คือลดน่ะลดแน่ แต่ อย่างที่บอกครับทองคำจะขึ้นแรงได้นั้น มันจะต้องมีอัตราเร่งจากการลดดอกเบี้ยเยอะๆทีเดียวหนักๆถ้าค่อยลดทีละ ศูนย์จุดสองห้า ทองคำเขาจะยังเป็นหน้าบายแบบนี้ต่อไปได้แหละครับทุกท่านแต่มันจะขึ้นยากและขึ้นช้า นักทุนพอจะมองเห็นภาพไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครมองเห็นภาพรบกวนพิมพ์คำว่าเห็นให้ผมหน่อยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่เราได้คุยกันเอาไว้ทั้งหมดแล้วล่ะฮะ ดังนั้น คุณคิดว่าแบบไหนมันถึงจะเป็นผลประโยชน์ต่อทองคำหน้าบายมากที่สุดครับ สำหรับผมนะ ผมยังไม่อยากเห็นตัวเลขเงินเฟ้อกลับไปที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในเร็วๆนี้ ผมอยากจะให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละประมาณสัก สองจุดสี่ ถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็ไม่อยากจะเห็นนะเพราะว่ามันจะทำให้ไซเคิลขาขึ้นของราคาทองคำเนี่ยจบไว ขอค้างเอาไว้ สองจุดสี่ ถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนต่อๆไปก็ให้วนเวียนอยู่แถวนี้ไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วก็ไม่ขึ้นสูงกว่านี้ มันจะทำให้ผมเนี่ยมีหลักประกันหน่อยว่าเฟดจะยังคงนะครับใช้นโยบายคือแบบผ่อนคลายต่อไป แค่นั้นเองครับนักลงทุนครับ นี่คือการเรียนรู้ใน อี พี ที่ ยี่สิบ ของเราครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้บ้างไม่มากก็น้อยนะทุกคนนะ แล้วพบกันใหม่นะครับทุกท่านสวัสดีครับ สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว partner code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ultra low ครับนักทุนครับ ultra low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมากเจ็ดเหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงินเจ็ดเหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะส่วน ultra low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณสามเหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสามแค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับเวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะเห็นคำว่า My Wallet ไหมครับ My Wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับแล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะเมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆเลยก็ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัสเอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมเทรดน้อยครับแต่ถ้าเป็นของนักทุนบางคนอย่างน้องสาวผมเทรดเยอะเขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณแปดสิบเหรียญร้อยเหรียญเลยแต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะอ่ะโอเคครับฝากทุกคนไว้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม